ที่มีแต่อยู่แถวๆนี้แหละต้องให้นิกเดิน
ใช่นี่ใส่อะ
อืมเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาให้ อ่ะ เดี๋ยว ร้อนจริงร้อนจัง สวัสดีค่ะ ขึ้นกระเบื้องกัน ต่อไว้หลังเจ๊ก็ได้ ทำงานกันเด้อ อืม เอาแผ่นเริ่มขึ้นมา อ่ะมาดูบรรยากาศข้างบนกันนะคะ มันร้อนเนาะ มันร้อน บ่ายละบ่ายแก่ๆมากเลย ลืมนั่น พร้อม มา ดูบรรยากาศ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมุง step นี้ step นี้ ติดตรงนี้นี่ นะคะ แล้วก็นี่ด้านหลัง นะคะ ถามว่าอยู่มุมไหน
ฮะ
อยู่ บนรถเข็นนะคะ
ยัง นั่นแหละวางไว้นั่นก่อนแล้วก็เอานี่เลย
บนรถเข็นมันร้อน สุดๆอ๋ออยากดูบรรยากาศด้านหลังเหรอ
มันมันงอ
อ่ะเผาเสร็จไปแล้ว บรรยากาศด้านหลังเหรอคะนี่ นะคะ ด้านหลัง เอาแผ่นเริ่มมาวางอันนี้มาวาง หมดยังอะพอยังแผ่นเริ่มหมดก็ไม่ได้นะ มันก็เกะกะอยู่ดีอะ เอาแผ่นมุงละคราวนี้ เกาะแผ่นมุง
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องแกะหรอกแกะเกาะยาก
อ้าว ไม่ทำแล้ว
อ่า
เอามุมไปก่อนเนี่ย
แกะเกาะยาก เดี๋ยว เราจะวาง อ่ะเดี๋ยวเราจะวางเดี๋ยว
ไอ้ตรงนี้ต้องไอ้นี่ใหม่แหละ
ดูไปก่อนเนอะ โอ้แดดไปแล้ว แดดไปแล้ว เดี๋ยวงัดให้ อืม
ด้วยว่า
อยู่ไหม เออเกาะตรงหัวมุมนั้นก็ได้นะนิกเดี๋ยวเราย้ายเองก็ได้ อยู่อยู่นะมันไม่เคยร่วงเลยนะที่เกาะอยู่
อยู่ปะ
เออองศามันต่างกันเกาะตรงนี้ได้ไหมเกาะตรงเลี่ยมเนี้ยงั้นก็เกาะเยอะไม่ได้หรอก
อุ้ยแตก
ร่วงแน่ถ้าเกาะเยอะ เกาะลำบาก
โอ้ไม่ไว้ใจเลย
ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ได้แค่นั้นแหละ
หรือจะเอามุงแบบเหมือนเดิม
ใช่ต้องแกะมุงไปเลยงั้นน่ะ
เอาไหมล่ะ
มันต้องต่อสว่านก่อนนะต่อง่ายๆเราต้องต้องเตรียมต่อสว่านก่อนน่ะ
โอ้สวรรค์
เกาะไม่ได้ ไม่ได้ อ่าเรามาพูดคุยกันนะคะ พูดคุยกันว่า ด้านนี้ติดแปลงไม่ถึงนู้นนะคะ ด้านนี้เราก็ มุงแล้วนะคะเร่งอยู่ค่อนข้างจะเร่งอยู่ น้องก็ เลยจะมุง step นี้ step นี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราจะมุงเลย ต่อเลยเอ้ยหัวสว่านพี่นิกไปแล้วนะ
ดอกยิงอยู่ไหนอะ ดอกยิง
ได้เอาน็อตขึ้นมาไหมน่ะ
สกรู
น็อตยืมกับพี่เขานั่นนะนั่นนะกล่องนั้นนะ กับพี่เขาก็ขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่พอเดี๋ยวไปเบิกให้ใหม่ อยู่ใต้หลังคาก็มีนะ ปอเดี๋ยวไปไปดูไอ้ safety เขาก่อน ใต้หลังคา ถือให้แป๊บนึงก่อน รีวิวก่อนนะคะ นี่แนวแนวค่อนข้างตรงเนาะเดี๋ยวเราจะติด แผ่นเดิมไปทั้งหมด อันนี้มันเกาะไม่ได้ โอเค เราติด เรียบร้อยจะทำการมุง ด้านนี้ เสร็จนี้ด้านนู้นด้านนู้นให้เรียบร้อย ระยะแต่ตัวนี้ควบคุมเอง ได้อยู่ ดอกมันก็จะชนพอดี
ในกล่องเลย
นะคะอุ้ยไปอีกแล้วไปทุกวันนะหมวกอะ
นะวางอยู่นะ
นี้จบรีวิวเท่านี้สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้นะคะ ช่องทางการติดต่อคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ